กูอยากให้ทุกคนได้เห็นฝีมือความกระจอกของกูในการเล่นตัวนี้ เฮ้ยปกติลิกตู่นี่เขามายืนตรงนี้ใช่ป่าวะ
วางที่นี่กูด้วย
เขาต้องมายืนงัดอยู่แถวนี้ใช่ป่ะ
ได้ ได้ได้ได้หมดอ่ะ
อ่ะแล้วถ้ากูเดินไปไง
เออ เนี่ย
โอ้ยเฮียโดนต่อยมาทีนึงไอสัตว์กูไปละขอโทษ เราต้องวิ่งบนน้ำใช่ป่าวะเราถึงแบบจะวิ่งไวที่สุดในโลก
เออเราอยู่บนในน้ำนะ
มันเห็นกูยังวะ
ดำน้ำมาสโล
สกัดวิ่งหนีเลยวะเจ๊
อยู่ในท่าตีไว
เหรออ๋อไม่ใช่ว่ามันปรับใหม่แล้วเหรอ
มันมีอยู่แล้ว
อ๋อนะ ช่วงสอนเลย สนับสนุนโดยคุณเจโทริเจ ลิขสิทธิ์แท้จากเมืองไทย
ไม่ ไม่สงวนเลยก็ติ
เรามาอยู่กับโปรเพเหยินกับคุณเจ
โอ้
คุณเจมีการร้องขอชีวิตไอ้เหี้ยแล้วใครเข้ามาในบ้านแล้วนะ นี่แน่เอาเฮ้ย มึงยังไม่จบกันอีกเหรอเอาเฮียกูไม่รู้จะช่วยใครเลยเนี่ยเอา เจข้างหลัง
ดูอะไรดู
กำลังจิ้มมัน เฮ้ยปิก
เฮ้ย
กูบินตามแม่งเลยสัตว์ปัดแม่งไอ้เหี้ยเจ๊
โอ้ย ยี่หวยเมียตี
มันไม่นี่มาวะ
ไว้ ไอ้นักโท
เฮ้ยมาเอาดิ hunter มาแล้วเฮ้ยอุ้ยโอ้ยเกือบตายเกือบตายหนีมาเลยหนีมาเลยเจ๊เจ๊กระโดดโอเค
โอ้ย
เอาไอ้เหี้ยดาบไปเปลี่ยนสีกูอยู่ในหญ้า
เออ ด้วยไม่อยู่ในบ้านแล้วกูยังอยู่ข้างน้ำอยู่
ลิกรูไอ้สัตว์
เกมเขาดีอ่ะ
<laughs> จบแล้ว
พีเตอร์อย่าเล่นกูเด้
ไอ้เสิร์ช มึงเล่นผิดคนแล้วมึงเล่นกับปรมาจารย์
มันกำลังขึ้นบนนะ
ไอ้นี่เลยมึงเล่นกับอาจารย์กูเลยนะเว้ยเอ้ยไอ้เสิร์ชไอ้เหี้ย
อย่า
ไอ้เสิร์ชใกล้ตายแล้วเลือด 60% เด็ก
ไปเด้ไปเด้
กูยังไม่รู้มันอยู่ไหนไอ้เหี้ยอยู่นู่นแล้ว
กูเด้ เออวันกูไม่ก็
เฮ้ย ดาบ
มาเด้ อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำ
VS อะไรวะ
ไปกู
ตาย เฮ้ยระวังไอ้เซิร์ช
เดินมาเดินมา เดินมา
ไหนวะ
เอาอะไรอ่ะ
เอาโอ้โหไม่อ่าน
อยู่กลัวกลัว
ไลน์กลุ่ม
จริง
ทำไมมึงไม่อ่านไลน์กลุ่มว่าต้องเดินมาทางนั้นวะ
มาแล้วเอ๊ะมาแล้ว
กูตาม มาดิฮันเตอร์เฮียอะไรไม่รู้รีทงรีเทิร์นรีเอ็ดกูไปหมดแล้วโอ้ย
เฮ้ย
กูตาย เอ้ยมึงคอยดูปานวาลีกูนะ คอยดูปานวาลีกู
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แป๊บนึงดีเฮียมันยังไม่มีใครกล้าเข้าเลยปานวาลีรูปแบบที่หนึ่ง มึงเจอกูมึงเจอปานวาลีกูนี่จิ้มไม่ให้ตายให้หมดเลยสัตว์ เป็นไงปานวาลีกู
เฮ้ยดิวตายวะดิวมันแพ้กูเหรอ
ปานลม เอ้ยมันถอดโดนใส่กูไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เจ๊กูเราไม่รับมึงกูเราไม่รับมึง กูจะจิ้มมันเอาไอ้เหี้ยฟิกเกอร์ไปนู่นเลย
ตัวทุนแล้วตัวทุนแล้ว
มึงไว้ใจปานวาลีกูได้ ปานวาลีแข็งแกร่งที่สุดในโลก
ไปนี่
เหี้ยอะไรเนี่ยตะขาบไอสัตว์มึงเดินผ่านชิวจังเนาะ มึงเดินผ่านตอนกูอัดเกมไปนะไอ้เหี้ย แปลกจัง
ยี่แหลอยู่ไอ้ท่านเขาเข้า
อ่ะโดนตัน อ่ะเฮ้ยเหี้ยมึงทิ้งกันเลยเหรอ
เฮ้ย
กูเดินทำอะไรวะเนี่ยฮะไอ้เหี้ย <laughs> ยุงบินวน เอา เอ้ยพวกเพ่ไม่หยุดไฟกันจริงเหรอฮะพวกเพ่เอ้ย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  เอ้ยถอยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
ตาย
เออ เออเต็มแล้วผมกลัว
กูได้สามตัวเว้ย
เออ รู้มันให้มันรู้นะกูขันไป
Mark of the Hunty นี่กูมาโชว์ฟาร์มกากกูมาโชว์ pro ระดับ pro player วะเนี่ยไอ้เหี้ย แต่ pro player คงไม่ได้อย่างงี้มั้งไอ้เหี้ย626ไหนไอ้สัส
ไงวะ มือละต่อตัวไอ้
งัดแปะเอาไม่มีใคร
ทำไมเสียงงัดมันดังแปลวะ
ชนกับหินไง ไม่โดนคนโดนหิน
เฮ้ยกูทำอะไรอ่ะกูทำ
มันอยู่นู่นว่ะ
งานได้เว้ย
อ๋อเกี่ยว เจกูไม่ได้อยู่ข้างในแล้ว เฮ้ยสะกุด
กูทนกูทน
เดี๋ยวก่อนนะไอ้เหี้ยแครี่กูอยู่นู่นแต่ทำไมป้อมมันยังไม่แตกทีวะไอ้เหี้ยแล้วใครเข้าไปเอาข้างในวะนะ
ไม่ตาย ไม่ตายแต่ไอ้เธอไม่ตาย
เออกูไปบนดีกว่า
อยู่ล่างเนี่ย กูได้กินเลือดด้วย
ได้กลิ่นเลือดนะ จมูกดีขนาดนั้นเลยเหรอ มึงคิบะใช่ไหม
เป็น
อินุสึกะคิบะ
เป็นตำรวจ
ไอ้หมาเย็ดแม่ไอ้หมาเย็ดแม่กูจะจิ้มมึงเอ้ย ไปได้ไอ้เหี้ย
มันได้ไว้ตัวมันแข็ง เฮ้ยแข็งไม่ได้
อ้าวทำไมเลือดกูเพิ่มรัวๆเลยวะ
มันทอร์นาโดแล้ว
ปาดเอาพุ่งมานู่นเลย จิ้มจิ้มขอจิ้มต้องการจิ้ม
แตก
กูบอกว่ากูต้องการจิ้มไง โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งไม่ให้กูสักทีเอาเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย มึงเข้าใจคำว่ากูอยากจิ้มไหมฮะ
เออ
โอ้ยโอ้ยเอาตาย
เออ เอ็ด10เอ็ม
กูแค่อยากจิ้มกูผิดเหรอ
เดี๋ยว อยู่ในยากก็ดีแล้ว เมื่อกี้อยู่ในยากก็ดีอยู่แล้ว
เหี้ย
คือเวนคือวีซ่าเฮ้ย
เจใจเย็นมันยิงมึงไส้ขาดแล้วนะเว้ย
เฮ้ยรูด รูด
อ้าว
เฮ้ยเอาตายแล้วเนี่ย
อ้าว จบแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตอนแรก ตายแล้วยอมรับความจริง
อยู่นี่โยโก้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 
ยุ แทบพัดบอส
เจเร็วรีบเข้ามาเกมยังนำอยู่
ไม่ได้หรอกกูตาย
อ้าวไอ้เหี้ยแม่งพุ่งไปโน่นอีก
ยอมรับความจริง
ตีโอ้ยโอ้
นี่
ยโอ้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 ย
อืม
อันนี้คนอันนี้คนอันนี้คนหรือบอทอันนี้คนหรือบอทอ๋อคน
เอาเลี้ยวลงมาเล่นอ่ะ เออ
กูกำลังไปกูกำลังไปกูกำลังไป
นะ
กูกลับแล้ว โหยอีเฮียนี่วิ่งซ่าจังวะเอา
เป้เอา 50 บาทยัง
ไอเฮียโดนด้วย เออ มันไอ้นี่เกินไปวะอ้าวตายเลย
ตามกูมาตามกู
เฮ้ยยังตาม
รออยู่
อยู่ยังตามอยู่
กูรีนะกูรีนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮียเกือบออกก็เกิดไม่ทันไอ้สัตว์
กูไม่ต้องรีแล้วกูรีแล้ว
เฮ้ยกูมีก็เกิดกูสามารถไอ้นี่ได้กูสามารถ
กินเปิด เยี่ยบ้านนะบ้านนะ
โอ้ปล่อยแม่งเลยไอ้สัตว์งั้นนะอีอเลสมึงไม่เข้าไปวะ
หืม รอด
อ้าวไอ้เฮียกดไอ้นี่ไม่ทันไอ้สัตว์จบแล้ว เออแต่ได้เต้นล้อมันก็ดีแล้ว อ่ะดูเสียงเงียบไป อ๋อ มีเสียงมนุษย์ต่างดาวแทรกมาเฉย โอ้โห ไอ้เฮีย นี่พวกเราแบกไอ้พวกนี้เหรอ
แต่วะแต่ก่อนมันแย่งเราอยู่
มันไม่ได้เป็นเลขสองหลักเลยเฮียเป็นเลขหลักหน่วยเลยอะไอ้สัตว์
อืม
ทุเรศทุลังทุเรียนงอลำไยมากไอ้เหี้ย
強くなれる理由をした。僕を連れて進め。泥だらけの外海よ、こわばる心。